ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆวันนี้นะครับเนาะพี่ก็จะมาสอนรับของฟรีนะครับน้องๆเราก็จะมาตอบคำถามด้วยนะครับเนาะว่าสามารถรับ skin ปืนได้ยังไงนะครับน้องๆเพราะว่าตอนนี้นะครับเนาะกิจกรรมรับ skin ปืนฟรีๆนะครับเนาะ login 8 วันนะครับได้บางนะครับน้องๆแต่วันนี้นะครับเนาะพี่จะมาสอนรับนะครับเนาะเพราะว่าวันนี้พี่จะมาบอกนะครับเนาะว่าสามารถรับได้ยังไงนะครับเนาะรับได้จากไหนนะครับเนาะเพราะว่าบางคนนะครับเนาะอยากรู้มากๆเลยนะครับว่ารับได้จากไหนกิจกรรมหายไปไหนจะกลับมาหรือเปล่านะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ากิจกรรมนะครับน้องๆก็คือพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าตอนนี้มันยังบั๊กนะครับเนาะแล้วก็พี่บอกเลยนะครับน้องๆว่ามันมีวิธีรับนะครับเนาะแล้วก็ทุกคนนะครับเนาะยังจะได้เหมือนเดิมนะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าใครดูคลิปนี้จบนะครับก็จะรู้เลยนะครับเนาะว่าสามารถรับได้ยังไงรับได้จากไหนนะครับเนาะกิจกรรมบั๊กจริงหรือเปล่านะครับเนาะแล้วก็สำคัญเลยนะครับน้องๆก็คือคำตอบนะครับเนาะพี่จะตอบแบบละเอียดเลยนะครับเนาะก็จับเป้าหมายเลยนะครับเนาะแต่ก่อนที่จะไปรับของฟรีนะครับน้องๆหรือว่าสอนรับกิจกรรมนะครับน้องๆก็คือพี่บอกเลยนะครับเนาะวันนี้พี่ก็มีกิจกรรมดีๆมาให้เล่นเหมือนกันสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้เพชรจากพี่อยากได้ตัวละครจากพี่นะครับเนาะเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ได้เลยถ้าคลิปนี้นะครับเนาะมีคนดูถึง 15,000 คนดูนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena มูลค่า 200 บาทกับตัวละครเอล็อกอีก 1 ตัวนะครับก็สามารถรับกันได้ง่าย ๆ แบบนี้เลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ของฟรีๆจากพี่พี่ก็มีแจกให้แบบนี้เลยละกันนะครับเนาะก็ถือว่ากิจกรรมก็ง่ายๆนะครับเนาะเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เพียงเท่านี้นะครับก็มีสิทธิ์ลุ้นแล้วนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆเราก็มาเรามาเข้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่ากิจกรรมที่ทุกคนถามหาหรือว่าถามถึงตอนนี้นะครับน้องๆก็คือเป็นกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะนี่เลยนะครับน้องๆตอนนี้นะครับเนาะมันได้หายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับน้องๆก็คือพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆตอนนี้นะครับเนาะไม่ได้อยู่ในเกมเราแล้วนะครับน้องๆแต่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆไม่ได้หายไปไหนนะครับเนาะทุกคนยังจะสามารถรับได้เหมือนเดิมนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ skin ปืนอยากได้ skin สเก็ตบอร์ดนะครับเนาะอยากได้ skin ice wall นะครับน้องๆกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะไม่ได้หายไปไหนนะครับน้องๆก็คือกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะเพียงแค่ว่าเราจะเปลี่ยนวิธีรับนะครับน้องๆก็คือตอนนี้นะครับน้องกิจกรรมแค่มีปัญหานิดนึงนะครับน้อง GM นะครับเนาะก็เลยแบบว่าเปลี่ยนวิธีรับซะเลยนะครับน้องๆก็คือปกติเราจะได้วันนี้นะครับเนาะ GM ก็เลยเอาออกนะครับน้องๆแต่กิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะจะกลับมาแจกให้ทุกคนเลยนะครับน้องๆก็คือมาแจกพร้อมกันเลยนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ skin M4 ถาวรนะครับเนาะ skin สเก็ตบอร์ดนะครับน้องๆแล้วก็ skin ice wall นะครับเนาะจะกลับมาแจกให้เลยนะครับน้องๆกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะไม่ต้อง login อีกต่อไปนะครับน้องๆเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะจะเอามาแจกให้นะครับแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่ากำลังตกใจนะครับเนาะว่าจะไม่ได้ skin ปืนถาวรนะครับน้องๆก็ อย่าเพิ่งตกใจนะครับเนาะเพราะว่า skin ปืนถาวรนะครับสามารถรับได้ทุกคนรับได้ยกเซิร์ฟแน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับวงน้องก็คือสุดจัดๆเลยนะครับเนาะกับกิจกรรมตัวนี้นะครับวงน้องเพราะว่าได้ skin ปืนถาวรแน่นอนทุกคนนะครับเนาะแล้วก็กิจกรรมตัวนี้นะครับวงน้องก็คือตอนนี้นะครับเนาะก็หลายๆคนนะครับเรียกว่า bug นะครับวงน้องก็คือไม่ได้ bug นะครับเนาะแค่กิจกรรมนะครับวงน้องมีปัญหานิดนึงนะครับเนาะ GM เลยเอาออกไปแก้ไขนะครับวงน้องเราก็จะกลับมาแจกให้เหมือนเดิมนะครับวงน้องในเร็วๆนี้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องบางทีนะครับเนาะพี่โพสต์คลิปนี้ลงไปนะครับวงน้องกิจกรรมตัวนี้ก็อาจจะกลับมาแล้วก็ได้นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องก็อย่าเพิ่งตกใจนะครับเนาะเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับวงน้องจะมาแจกให้เหมือนเดิมนะครับเนาะสายฟรีทุกคนนะครับจะได้รับเหมือนเดิมนะครับวงน้องก็มีทั้งบัตรเพชรบัตรปืนนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของลูกซองดีแท็กนะครับเนาะที่แบบว่ามีลุ้นถาวรด้วยนะครับวงน้องก็มาแจกให้เหมือนเดิมนะครับเนาะแล้วก็จะมีแวร์กว่านั้นนะครับวงน้องก็คือจะมีทางด้านของ M4 นะครับเนาะที่มาแจกให้ฟรีๆสามารถรับได้ทุกคนรับได้ยกเซิร์ฟนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของ ice wall นะครับวงน้องที่แบบว่าทุกคนจะสามารถรับได้นะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่เป็นมือใหม่หรือว่าเพิ่งสร้างรหัสใหม่ไม่มี skin ปืนถาวรไม่มี skin ice wall นะครับเนาะก็รอรับได้เลยนะครับวงน้องเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะจะกลับมาแจกให้อีกครั้งหนึ่งนะครับวงน้องตอนนี้แค่เอาออกไปแป๊บเดียวนะครับเนาะแล้วก็จะกลับมานะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็อย่าเพิ่งตกใจนะครับวงน้องก็ประมาณนี้นะครับเนาะกับกิจกรรมตัวนี้นะครับวงน้องพี่ก็มาตอบคำถามให้แล้วนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับวงน้องก็คือได้แน่นอนนะครับเนาะจากกิจกรรมตรงนี้นะครับวงน้องก็คือไม่ได้หายไปไหนนะครับเนาะอย่าเพิ่งตกใจนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับวงน้องแล้วก็กลับมาแจกให้เหมือนเดิมนะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้ก็แค่บั๊กนิดเดียวนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะ แล้วก็หลายๆคนถามมานะครับเนาะพี่ไปเห็นคลิปต่างประเทศคลิปหนึ่งมานะครับวงน้องเขาเปรียบเทียบนะครับเนาะระหว่าง M4 ตัวใหม่กับ FAMAS ตัวใหม่นะครับเนาะอันไหนจะสวยกว่ากันนะครับวงน้องแล้วก็คลิปนี้นะครับเนาะก็น่าสนใจมากๆเลยนะครับวงน้องก็คืออันแรกนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของเอฟเฟกต์นะครับวงน้องเมื่อเราฆ่าคนตายนะครับเนาะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับวงน้องเวลาการโชว์นะครับเนาะแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับวงน้องก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับเนาะเวลายิงใส่คนนะครับวงน้องก็คือเวลายิงใส่คนก็จะเป็นแบบนี้นะครับเนาะระหว่าง2ปืนนะครับวงน้องแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับวงน้องเวลาคนตายก็จะเป็นแบบนี้นะครับเนาะระหว่าง FAMAS กับ M4 นะครับวงน้องก็ถือว่าสวยมากๆเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องแล้วก็อันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของเอฟเฟกต์เวลายิงออกไปนะครับวงน้องก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็พี่บอกเลยนะครับวงน้องว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะจะอัปเดตเข้ามาในเดือนนี้ด้วยนะครับวงน้องก็มีทั้ง FAMAS แล้วก็ M4 นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องแล้วก็ในเร็วๆนี้นะครับจะมีทางด้านของชุดตัวใหม่นะครับเนาะได้อัปเดตเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับวงน้องก็คือพี่บอกเลยนะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะตอนนี้นะครับเนาะกำลังจะเข้าในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะอีกวัน2วันข้างหน้านะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับวงน้องชุดตัวนี้ก็กำลังจะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะแล้วก็พี่บอกเลยนะครับวงน้องว่าสวยมากๆเลยนะครับเนาะกับชุดตัวนี้นะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะมีตัวหมีด้วยนะครับวงน้องก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าสุดจัดๆเลยนะครับวงน้องแล้วก็ชุดตัวนี้นะครับเนาะได้อัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราแล้วนะครับก็ สามารถไปสุ่มกันได้เลยสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ชุดเท่ๆแบบนี้นะครับเนาะก็ได้อัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราแล้วนะครับเนาะก็แยกให้เราถึง 5 ชิ้นส่วนนะครับน้องๆแล้วก็จับประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็ชุดต่อมานะครับน้องๆก็เป็นทางด้านของชุดสีบัวนะครับเนาะหรือว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่ชอบสีบัวนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับน้องๆกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะก็จะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราแล้วนะครับน้องๆก็เป็นสัปดาห์หน้านะครับเนาะจะอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับน้องๆก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ชุดสีบัวตัวนี้นะครับน้องๆก็คืออัปเดตเข้ามาแน่นอน 100% นะครับน้องๆก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าสุดจัดๆเลยนะครับน้องๆแล้วก็สวยมากๆด้วยนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันนะครับน้องๆชุดใหม่นะครับเนาะที่จะอัปเดตเข้ามานะครับน้องๆก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนาะแล้วก็ชุดตัวนี้นะครับน้องๆตอนนี้นะครับเนาะได้อัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราแล้วนะครับก็อย่าลืมนะครับน้องๆถ้าอยากเล่นอยากได้นะครับเนาะก็สามารถไปสุ่มกันได้เลยนะครับเนาะเพราะว่าชุดตัวนี้นะครับน้องๆได้อัปเดตเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะก็ถือว่าสุดจัดๆเลยนะครับวงน้องชุดแต่ละชุดที่แบบว่ากำลังจะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะแล้วก็กระเป๋าตัวนี้นะครับวงน้องก็คือถ้าใครอยากได้นะครับเนาะก็อัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะก็สวยมากๆเลยนะครับถ้าใครอยากได้ก็สามารถไปสุ่มกันได้เลยนะครับเนาะเพราะว่าตอนนี้อัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราแล้วนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ตัวเต็มของมันก็เป็นแบบนี้นะครับวงน้องก็คือสวยมากๆเลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องก็มีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับก็ถือว่าสวยมากๆเลยนะครับวงน้องก็คือถ้าใครอยากได้นะครับเนาะก็สามารถไปสุ่มกันได้เลยนะครับวงน้องเพราะว่าอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะแล้วก็กระทะตัวนี้นะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็คือจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะอีกไม่กี่วันข้างหน้านะครับวงน้องก็จะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราแล้วนะครับเนาะก็สวยมากๆเลยนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับวงน้องคนใดนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับวงน้องเราก็ ice wall ตัวนี้นะครับเนาะใกล้จะอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับวงน้องแล้วก็ตอนนี้นะครับเนาะคลิปนี้โพสลงไปนะครับวงน้องอาจจะอัปเดตลงมาแล้วก็ได้นะครับเนาะกับ ice wall ตัวนี้นะครับวงน้องก็ถือว่าสุดจัดๆเลยนะครับเนาะก็เป็นไงบ้างครับวงน้องสำหรับวันนี้นะครับเนาะคลิปของพี่ก็จบไปประมาณนี้นะครับสำหรับวงน้องคนใดนะครับที่แบบว่าอยากได้ skin ปืนถาวรนะครับวงน้องหรือว่าอยากได้ชุดฟรีๆนะครับวงน้องก็คือตอนนี้นะครับน้องกิจกรรมนะครับวงน้องได้นำออกไปนะครับเนาะแต่อย่าเพิ่งตกใจนะครับวงน้องเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะเราก็ทุกคนจะได้รับแน่นอนนะครับวงน้องไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ skin ice wall นะครับเนาะ skin ปืนฟรีๆได้ถาวรนะครับวงน้องก็คือกลับมาแน่นอน 100% นะครับเนาะแล้วก็ทุกคนได้แน่นอน 100% นะครับวงน้องแล้วก็จับประมาณเลยนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ skin ปืนถาวรอยากได้ skin ice wall นะครับเนาะก็ได้แน่นอนนะครับวงน้องก็จับประมาณเลยนะครับเนาะวันนี้พี่มีตอบให้แล้วนะครับวงน้องเราก็ถ้าใครอยากรู้อะไรอีกนะครับวงน้องก็คอมเมนต์มาหาพี่ได้เลยนะครับเนาะก็คือคอมเมนต์ลงใต้วิดีโอได้เลยนะครับอยากให้พี่ถามอะไรจาก GM นะครับวงน้องหรือว่าอยากให้พี่หาข้อมูลจากไหนมาให้นะครับวงน้องหรือว่าอันไหนจะมาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับวงน้องก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับเนาะหรือว่าอยากให้พี่แจกอะไรนะครับวงน้องอันไหนที่พี่พอแจกให้ได้เดี๋ยวพี่ทำการแจกให้ละกันนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้อะไรจากพี่ก็ขอกันมาได้เลยนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นเพจตัวละครนะครับวงน้องหรือว่าอะไรนะครับเนาะพี่ก็ สามารถแจกให้ได้นะครับวงน้องแล้วก็จะประมาณเลยนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับวงน้องใครที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยละกันนะครับเนาะคนละ1ทีเท่านั้นนะครับก่อนที่จะจากลากันไปนั่นเองนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับวงน้องไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับเนาะมาดูกันนะครับว่าคลิปหน้าจะเป็นอะไรอะไรประมาณไหนนะครับวงน้องพี่จะทำคลิปแนวไหนนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากรู้นะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับวงน้องบ๊ายบาย